3เฮ มาเลยครับ
เรากลับมาดูบรรยากาศ Chang Junior Cup 2023 กันครับที่ราชพฤกษ์ครับว่าบรรยากาศการจับฉลากเป็นยังไง วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 จะมีการแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็รอบรองรอบชิงชนะเลิศจะเตะกันที่สนามบุญญาจินดาครับสนามเหย้าของทีมเทโรนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ต้องชื่นชมจริงๆนะครับกับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลยนะครับในการที่จะ ฝ่าฟันต่อสู้เพื่อรางวัลแชมป์อันนี้นะครับ
สกลทวัฒน์นะครับนี่เป็นไรเดอร์หนุ่มไฟแรงที่อยู่ที่ไหนก็นำความสำเร็จไปให้ที่นั่นนะครับ ครับนะฮะ มากับไม่รู้จะมากับดวงหรือเปล่าเอานักบุญมาจับเลยฮะอัสสัมชัญธนบุรี ฮึบ A C ครับมาปทุมคงคาเทศบาลปลูกปัญญาและทหารบกครับ3เฮ
รายการ Chang Junior Cup ของเรานะครับก็เป็นการแข่งขัน รุ่นอายุ 13 ปีที่ต้องบอกว่าดีที่สุดในเมืองไทยก็ว่าได้นะครับก็คือเป็นรายการที่ทุกคนรอคอยนะครับก็เราจัดการแข่งขันรายการนี้มาก็7 ปีแล้วนะครับมีเว้นช่วงโควิดไปนิดหน่อยนะครับในปีนี้ก็ดีใจที่รายการนี้ได้กลับมานะครับก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นรายการที่เราคัดทีมรุ่น 13 ที่ดีที่สุดของประเทศนะครับแล้วเราก็จะพานักกีฬาเนี่ยไป รับประสบการณ์ดีๆที่อังกฤษนะครับได้ไปซ้อม กับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ยังได้มีโอกาสได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ได้ ท่องเที่ยวมีประสบการณ์อะไรกับที่ประเทศอังกฤษนะครับที่เป็นถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดของฟุตบอลของโลกอยู่เหมือนกันครับ
ช้างนะคะที่มีรายการดีๆให้กับเด็กๆ
C cat 1ครับ C cat 1ครับ
นี่เป็นบรรยากาศในการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราพาไปกันที่วันที่ 18 นี้ครับว่าใครจะได้แชมป์แล้วบินไปอังกฤษกันครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับผล ช้างจูเนียร์คัพ 2003 และชูขึ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ และนี่คืออัสสัมชัญธนบุรี
เรียบร้อยครับอัสสัมชัญธนบุรีคว้าแชมป์ Chang Junior Cup 2023 ไปนะครับไปอังกฤษในช่วงเดือนกันยาสิงหานี้นะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับรายการนี้อนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อครับในการสานฝันของช้างกับเยาวชนในเมืองไทยครับ
ครับผมชื่อเด็กชายรังสิมาลักษณะเลิศครับชื่อเล่นชื่อโอครับเหนื่อยครับแล้วก็ฝ่าฟันกันมาเยอะมากครับแล้วก็สนุกมากครับผมดีใจครับแล้วผมจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดครับขอบคุณช้างครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับผมขอบคุณครับ